รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้
สวัสดีครับ พบกับผมฟิลกิติกรครับ กับรายการช่อง ห้า วาไรตี้ ทุกวันอังคารนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะครับ ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ ภูมิพฤกษา บริษัทภูมิพฤกษา เอ๊ะอยู่ไหนนะ เอ้า เจอแล้วครับคุณผู้ชมครับ บริษัทสมุนไพรภูมิพฤกษาครับ มาครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะมาตามหาโรงงานที่ผลิตยาสีฟันสมุนไพรนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่ายาสีฟันตัวนี้นะครับเป็นยาสีฟันที่ผมใช้มาอย่างยาวนาน และก็ประทับใจมากนะครับ นั่นก็คือนี่ไงครับผม ยาสีฟันสมุนไพรภูมิพฤกษานั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารสาวสวยและเก่งนะครับผมตามผมไปด้านในเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมมาตามหาผู้บริหารบริษัทสมุนไพรภูมิพฤกษาครับผม
ค่ะ อิงกันวลิษฐาดินสุวรรณกุลค่ะ เป็นผู้บริหารบริษัทสมุนไพรภูมิศึกษาค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เจอตัวแล้วครับผม ตัวจริงเสียงจริงครับ สวยงามมากเลยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม ผมฟิลกิติกรนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเรียกคุณอิงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับผม วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงผลิตภัณฑ์นะครับ สมุนไพรบ้านภูมิพฤกษาหลาย ๆ ตัวกันเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตร่วมพูดคุยได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมนั่งพูดคุยนะครับอยู่กับคุณกันวริษฐาดินสุวรรณกุลนะครับ ซึ่งสาวสวยท่านนี้นะครับเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับ บริษัทสมุนไพรภูมิพฤกษานั่นเองนะครับผม ครับคุณอิงครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมามีคำถามนะครับพูดคุยกันหลายๆคำถามเลยนะครับผมอ่ะคำถามแรกเลยนะครับคุณอิงครับทราบว่าคุณอิมเนี่ยครับได้เข้ามาช่วยงานที่บริษัทเนี่ยตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสืออยู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อิงช่วยงานตั้งแต่ยังเด็กเลยค่ะตั้งแต่บริษัทเพิ่งก่อตั้งค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็อิงช่วยในส่วนของไปออกบูธที่ต่างประเทศ ออกงาน Exhibition แล้วก็งานแฟร์ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ดูส่วนของ online marketing ด้วยค่ะ
ครับคุณอิงครับทราบว่าสมัยที่ คุณอิงเข้ามาช่วยงานเนี่ยช่วยตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อิงช่วยตั้งแต่สมัยยังบริษัทเพิ่งก่อตั้งค่ะ
ครับ
แล้วก็อิงกำลังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นนะคะ อิงได้ช่วยเข้าไปในส่วนของการออกแบบผลิตภัณฑ์ การปรับปรุงรูปแบบใหม่ แล้วก็ packaging design ค่ะ
ครับคุณอิงครับแล้วทีนี้การบริหารงานเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณแม่จนมาถึงคุณอิงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ไม่แตกต่างค่ะ คุณแม่จะดูแลคนในบริษัทเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ให้ความร่วมมือกับลูกน้องเหมือนคนในครอบครัวด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังช่วย support ในเรื่องของครอบครัวของลูกน้องด้วยค่ะ
ครับ
และที่สำคัญเลยนะคะ ประเด็นหลักๆก็คือ คุณแม่จะให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง เราจะผลิตสินค้าคุณภาพให้กับลูกค้า
ครับ
เพราะว่าลูกค้าคือ priority ของเราค่ะ
คุณอิงครับทีนี้ถ้าพูดถึงบริษัทสมุนไพรภูมิพฤกษาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าครองใจผู้บริโภคมายาวนานมากเลยนะครับผมอยากทราบว่าเพราะอะไรครับถึงทำให้สินค้าสมุนไพรภูมิพฤกษาเนี่ยครองใจผู้บริโภคอยู่ครับ
เพราะว่าคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
สินค้าของเราเป็นสินค้าคุณภาพดี ผลิตจากสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีคุณภาพสูงราคาจับต้องได้ จับต้องได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ครับ
ยังสวยสุขภาพดีมีความสุข เหมาะสำหรับผู้บริโภคด้วยค่ะ
คุณอิงครับแล้วสินค้าของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนครับที่โดดเด่นครองใจผู้บริโภคมากที่สุดครับ
สินค้ามีหลาย category มากค่ะก็จะมียาสีฟันที่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็แชมพูเปลี่ยนสีผม
ครับ ครับ ครับผม ครับครับ
ที่ขายดีมากๆในเซเว่นนะคะ
ครับ
แล้วก็ครีมหมักผม
ครับ
แล้วก็น้ำยาเปลี่ยนสีผมค่ะ
โหต้องบอกนะครับว่าสินค้านี้มีมากกว่าร้อยรายการเลยใช่ไหมครับคุณอิงครับแล้วทีนี้มีการแยกเป็นหมวดหมู่ด้วยครับมีประเภทไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ มีนะคะ มีดูแลช่องปากสุขภาพฟันแล้วก็ดูแลหนังศีรษะและเส้นผม
ครับผม ครับ
แล้วก็ดูแลผิวกาย
ครับ
ดูแลผิวหน้า
ครับ
ดูแลเฉพาะส่วนแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ
ครับ คุณอิงครับทีนี้มาถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับนี่ไงครับผมผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่ต้องบอกเลยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เองด้วยนะครับแล้วก็ใช้มายาวนานด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าการใช้เนี่ยแค่ปลายเม็ดถั่วใช่ไหมฮะเม็ดถั่วเล็กๆเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเม็ดถั่วเขียวค่ะ
อ่าเม็ดถั่วเขียวเล็กๆเองแล้วแปรงเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงเลยนะครับแล้วก็ลมหายใจหอมสดชื่นแล้วรู้สึกว่าปากมันสะอาด ผมสงสัยมากวันนี้ผมตามมาเนี่ยอยากจะรู้มากเลยนะครับวันนี้ว่าทำไมผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ถึงครองใจผู้บริโภคแล้วก็ใช้ดีขนาดนี้ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะคะอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวตัวนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ขายในเซเว่นด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศค่ะ
ครับ
เป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น
ครับ
ไม่แต่งรสชาติ
ครับ
เป็นรสสมุนไพรแท้ล้วนๆเลยค่ะ การใช้ปริมาณแค่นิดเดียวเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ปากสะอาดทั้งช่องปากแล้วค่ะ
ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อันดับหนึ่งแล้วก็ครองใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับผมอ่ะคุณอิงครับ ทีนี้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางบริษัทของเราเนี่ยได้ผลิตเจลแอลกอฮอล์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนก่อนยังไม่เกิดโควิด แล้วก็ผลิตเจลแอลกอฮอล์อยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับผม
เราส่งออกประเทศตะวันออกกลาง แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ หลังจากโควิดเนี่ย เราก็ผลิตเจลแอลกอฮอล์อีก แต่ว่าช่วงนี้จะทำ ซี เอส อาร์ ด้วยค่ะ แล้วก็จะแจกกับโรงพยาบาลรัฐ แล้วก็โรงพยาบาลที่เดือดร้อน หรือว่าสถานที่การศึกษาของเด็กรัฐบาลนะนะคะ แล้วก็สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็กรมตำรวจต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงองค์กรต่างๆด้วยค่ะ
คุณอิงครับอยากให้พูดถึงความโดดเด่นนะครับแล้วก็ความแตกต่างครับของสมุนไพรของเรานะครับกับผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรครับผม
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นก็คือเรามีโรงงานผลิตเองค่ะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดลำปางค่ะ
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ ได้สมุนไพรที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ผลิตจากฟาร์มสดๆเลยค่ะ
อ่าครับแล้วมีอีกอย่างหนึ่งครับคุณอิงครับผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของเราเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าเป็นแชมพูเปลี่ยนสีผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าครองใจคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาอย่างมากเลยนะครับอันนี้เป็นยังไงครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะคะขายดีตลอดกาลเลยค่ะครองใจผู้บริโภคเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเปลี่ยนไวใช้ง่ายปลอดภัยไม่เหม็นค่ะ เพียงแค่คุณบีบซอง แล้วก็สระเหมือนสระผมธรรมดาปกติ
ครับ
แล้วก็หมักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็ล้างออกค่ะ
ครับ
ผมคุณก็จะเปลี่ยนสีจากผมหงอกเป็นดำเลยค่ะ
อ่าเรียกว่าทำเองง่ายๆอยู่ที่บ้านได้เลยไม่ต้องไปเข้าร้านเสริมสวยอะไรเลยอันนี้ก็สำเร็จรูปมาให้เราสวยได้สวยงามได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม คุณอิงครับในฐานะผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับคุณอิงมีความคิดอย่างไรครับที่จะพัฒนาบริษัทของเรานะครับไปในทางที่เขาเรียกว่าไปในทิศทางที่แบบว่าพัฒนาขึ้นคุณอิงจะพัฒนาแบบไหนครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อิงก็หลังจากโควิดหมดนะคะ
ครับ
อิงก็วางแผนจะไปออกบูธไปทำงาน
ครับ
Exhibition ที่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขยายช่องทางการตลาดออนไลน์ค่ะ ทำให้ใน ไอ จี Facebook TikTok Twitter Instagram นะคะ
ครับ ครับ
ทำให้มีช่องทางเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับคุณอิงครับแล้วกระแสตอบรับในโซเชียลที่คุณอิงบอกมาเนี่ยมันการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนค่ะ เพราะว่าเราได้ขยายช่องทางทางธุรกิจทั้งใน
ครับ ครับผม
โซเชียลต่างๆ เช่น Facebook Instagram ในเพจภูมิพฤกษาค่ะ แล้วก็ไลฟ์สด
ครับ
ขายของค่ะ
ไลฟ์สดขายของใช่ไหมครับแล้วสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณอิงยอดขายเป็นไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนค่ะ บอกตรงๆเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยจะซื้อของใช้ที่จำเป็น
ครับ
ส่วนที่ไม่จำเป็น เช่นพวกครีมทาหน้าหรือว่าพวก
ครับ
hand cream อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เขาก็จะแบบซบเซาลง เพราะว่ามันอาจจะไม่จำเป็นเท่าพวกสบู่ยาสีฟันยาสระผมอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ คุณอิงครับหลังจากนี้นะครับเราเราได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปแล้วเนี่ยผลตอบรับเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะลูกค้าก็เข้ามาติดตามในเพจของเรามาซื้อของแล้วก็ดูไลฟ์สดของเราเนี่ยนะคะทำให้ยอดขาย
ครับ
กระเตื้องขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะขึ้นเลยค่ะ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับครับคุณอิงครับอยากให้คุณอิงฝากถึงท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านผมเชื่อนะครับว่าผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยต้องเป็นลูกค้าของสมุนไพรภูมิพฤกษานะครับผมวันนี้ครับอยากให้คุณอิงนะครับฝากถึงช่องทางนะครับเกี่ยวกับท่านผู้ชมหน่อยครับผม
ค่ะสำหรับผู้ที่ใช้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับภูมิพฤกษาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อิงก็ขอฝากเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็คือภูมิพฤกษาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ ต่อด้วย P O O M P U K S A ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภูมิพฤกษาภาษาไทย แล้วก็ต่อด้วยภูมิพฤกษาภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ Facebook Page ของเรา หรือว่าจะสั่งซื้อได้ในทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ภูมิพฤกษา ดอท คอม ก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ฝากด้วยนะคะ
คุณอิงครับตอนนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยกระแสสมุนไพรอารมณ์ดีเนี่ยหรือกัญชานั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลย ทราบมาว่าบริษัทของเราเนี่ยมีการนำกัญชาเนี่ยมาผลิตด้วยทำเป็นตัวอะไรครับผม
ตอนนี้เนี่ยนะคะบริษัทของเราก็ได้โคกับบริษัท
ครับ
ทเวนตี้โฟร์ Coffee ค่ะ
ครับ
ก็คือจะนำน้ำมันกัญชาเนี่ยมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ
ครับ
ต้องขอเชิญคุณพิชัยนะคะ เดี๋ยวคุณพิชัยจะมาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ครับผมเรียนเชิญคุณพิชัยครับผม อ๋อสวัสดีครับคุณพิชัยครับสวัสดีครับผมโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเชิญนั่งครับผมเชิญนั่งครับ
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้นี้ผมคุยกับคุณอิงไว้นะครับคุณอิงได้บอกไว้ว่า
ครับ
เราได้มีการนำสารสกัดจากกัญชามาร่วมมือกันนะระหว่างบริษัทสมุนไพรภูมิพฤกษานะครับผมกับบริษัท กาแฟ ยี่สิบสี่ Coffee นะครับผมเรามีการร่วมมือกันยังไงครับคุณครับ
ก็คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
บริษัทเอ่อ ทเวนตี้โฟร์ Coffee International เนี่ยเปิดมาแล้ว
ครับ
สาม ปีนะครับแล้วเราก็เป็นเจ้าตลาดเรื่องของตู้กาแฟหยอดเหรียญอยู่
ครับ
ล่าสุดเราก็ได้ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานรัฐที่เขาได้เรื่องของใบอนุญาตนะครับ
ครับผม
แล้วก็มา เอ็ม โอ ยู เป็นตู้กาแฟหยอดเหรียญ
ครับ
รุ่นที่ สอง ก็คือกาแฟผสมกัญชาสมุนไพร
ครับ
และบริษัทภูมิพฤกษาของคุณอิงเนี่ยนะครับก็มีบริษัทลูกก็คือบริษัทในเครือคือ
ครับ
เจ เอส Natural ก็มา co กันร่วม
ครับ ครับ
ร่วมกันจะผลิตภัณฑ์เรื่องของสินค้าที่จะผสมสมุนไพรกัญชาเข้าไปด้วย บวกกับได้เห็นแนวโน้มว่าธุรกิจนี้ก็น่าสนใจก็เกิดการร่วมมือกัน
ครับ
จะทำเรื่องของการขยายแฟรนไชส์เรื่องของตู้กาแฟหยอดเหรียญไปด้วยกัน
ครับ ครับ ทีนี้ต้องมีแผนการตลาด เรามีการวางแผนตลาดแบบไหนครับ
อ๋อโอเค
ครับ
รูปแบบของที่นี่เป็นลักษณะของอาการทำรูปแบบเป็นแฟรนไชส์
ครับ ครับผม
รูปแบบแฟรนไชส์คืออ่ะสมมติว่าสมมติว่าคุณฟิลสนใจ
ครับผม
นะครับก็ซื้อแฟรนไชส์เรา พอซื้อแฟรนไชส์เราปุ๊บเราก็สามารถเอาตู้เนี่ยทั้งตัวโครงและตัวตู้
ครับ ครับผม
เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณฟิลได้เลย
ครับ
นะครับก็สามารถเปิดอ่ะเราขายกาแฟผสมสมุนไพรกัญชาแก้วละ
ครับ ครับ
ยี่สิบ บาท
ครับ
นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่คนทั่วไปอ่ะทั้งตลาดบนตลาดล่างเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถจับต้องได้ถูกไหมครับยี่สิบ
ครับผม
บาทถูกไหมครับถามว่าถ้า
ครับผม
ยี่สิบ บาทได้ชิมเป็นไงบ้างครับสมุนไพรกัญชา
คุ้มค่าครับ <laughs> อันนี้ถ้าผมสนใจเนี่ย
อ่าโอเค
อ่า พี่พิชัยมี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 รายละเอียดกันในช่องทางการติดต่อ ถ้าลูกค้าที่ชมอยู่ หรือท่านผู้ชมเนี่ยสนใจต้องทำยังไงครับ
ก็วิธีการง่ายเลยจริงๆถามว่าอย่างที่บริษัทภูมิพฤกษาก็มา
ครับ ครับ
co กับบริษัท
ครับ
ยี่สิบสี่ Coffee International ถูกไหมครับโดยมีสัตว์ลูกของ
ครับผม
เจ เอส Natural
ครับ
เจ เอส Natural เนี่ยนะครับมา co กันสามารถติดต่อที่บริษัท
ครับ
เจ เอส Natural ได้เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราขายเป็นรูปแบบของแฟรนไชส์
ครับ ครับ
ส่วนว่าส่วนว่ารายละเอียด detail ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายทีว่าเอ๊ะเราพอสามารถเราซื้อแฟรนไชส์ปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
เราเจ้าของแฟรนไชส์ก็จะกำไรขายแก้วละยี่สิบบาทกำไรแก้วละเก้าบาทเลย
ครับ โอ้โหเก้าบาทเลยนะครับแล้วต้องบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ
นะครับ อืม
กระแสนิยมมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวกัญชานะครับนำมาเป็นกาแฟร้อนผสมกันนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นสมุนไพรต้นตำรับไทยแบบนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อให้นะครับ ทางทางด้านหน้าจอนี้นะครับ
อืม
ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ผมว่าตอนนี้นี่เรียกว่าเป็นอาชีพที่ ยี่สิบ บาทเนี่ยผมว่าโอ้โห นะ ขายดีแน่นอนนะก็สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ชัวร์ครับ อร่อยใช่ไหมครับอ่า
อร่อยครับ อร่อยมากๆเลยครับ อร่อยมากๆเลย
โอเค ครับ
ยังหอมอยู่เลยครับตอนนี้นะ
อ๋อสุดยอดเลยฮะนะครับจะบอกว่าพอพูดถึงเรื่องกัญชาเนี่ยเราไม่ได้จบแค่ตู้กาแฟกัญชาสมุนไพรอย่างเดียว
อืม ครับผม ครับ
เรายังมีโปรเจกต์อื่น
ยังมีอีกใช่ไหมครับ
อีกสี่โปรเจกต์เลยฮะ
ถ้างั้นเราเราไปนั่งพูดคุยกันต่อเลยไหมครับได้ครับโอเคครับมาครับ
อ่า ยินดีครับไปเชิญครับ
อ่า อ่า โปรเจกต์ใช่ไหมครับ ช่วยอธิบายหน่อยไหมครับ คุณพิชัยครับ
อ๋อโอเคคืออย่างนี้เอ่อเนื่องจากว่า
ครับ
พอมันทำเกี่ยวกับเรื่องกัญชาใช่ไหมครับเรามีตู้กาแฟผสมกัญชาเป็นโปรเจกต์ที่หนึ่งถูกไหมครับเราเนื่องจากเราต่อยอด
ครับ ครับ ครับผมครับ ครับ
ยังมีโปรเจกต์ที่สองสามสี่
ครับ
ห้า
ครับ
โปรเจกต์ที่สองคือเรื่องแฟรนไชส์คลินิกกัญชาทางการแพทย์ครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถลงทุนเปิดเป็นแฟรนไชส์คลินิกกัญชาทางการแพทย์ได้ด้วย
ครับผม
นะครับ
ครับ
ส่วนโปรเจกต์ที่สามก็เป็นเรื่องของแฟรนไชส์ร้านกาแฟสด
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งก็สามารถลงทุนได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ โปรเจกต์ที่สี่แฟรนไชส์ร้านอาหารที่ผสม
ครับ ครับ
สมุนไพรกัญชา
ครับ
อ่านะครับโดยที่มีเชฟมิชลินดามิชลินแปด
อ่า
แปด
ครับ
แปด star นะครับเข้ามาร่วมมือเป็น
ครับผม
partner กับเรา
ครับผมครับ
นะครับสุดท้ายโปรเจกต์ที่ห้าเลยครับ
ครับผม
หัวเชื้อผสมสมุนไพรกัญชา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งหน้าตาแบบนี้เลยครับ
อ๋อ ตัวนี้เลยใช่ไหมครับนี่นะครับ
อ่าถูกต้องครับ
นี่นะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อแบบว่าเข้มข้นเลยป่ะครับ ใช่ไหมครับใช่ครับ
อ่ะใช่ครับคืออย่างนี้การที่เราจะขายหัวเชื้อนี้ได้หนึ่งอาจจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะค่าสมาชิกมีราคาที่ สามหมื่นห้าพัน
ครับ
สมมติว่าอย่างอ่ะคุณคุณฟิลเปิดร้าน
ครับ
ร้านอาหารอยากเอาหัวเชื้อเนี้ยไปผสมในร้านอาหารคุณชิวคุณฟิลก็แค่ซื้อสมาชิก
ครับ ครับผม
สามหมื่นห้าพัน แล้วก็สามารถมีสิทธิ์ซื้อหัวเชื้อเนี้ยไปผสมได้
ครับ อ่าครับผม
นะครับอ่า
ครับ คุณพิชัยครับแบบนี้ครับ ถ้าผมสมัครสมาชิกในราคา สามหมื่นห้าพัน เนี่ย ผมจะได้อะไรบ้างครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ทีนี้สมมติว่าถ้าเราซื้อสมาชิกปุ๊บ
ครับผม
เราสามารถมีออกใบสมาชิกให้เลยแล้ว
ครับ
คุณฟิลสามารถขึ้นป้ายได้เลยครับว่าร้านนี้ขายอาหารที่ผสมกัญชาหรือเครื่องดื่มที่ผสมกัญชาได้เลยโดยที่ทางเราทางบริษัทเนี่ยจะออกใบสมาชิกให้
ครับ อ่า ครับ
นะครับก็สามารถโฆษณาได้เต็มที่ได้เลย
อ่าสมมุติผมเปิดร้านเนี่ย ผมก็เอาไปแปะได้เลยนะ แปะโชว์ได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ว่าร้านนี้เนี่ยเราได้มาตรฐานแบบนี้แล้ว ได้ ได้ใบรองรับมาแล้วนะครับผม
ถูกต้องครับ
ครับ แล้วทีนี้สิทธิพิเศษของสมาชิกที่สมัครเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถขึ้น
ครับ
ขึ้นป้ายโฆษณาได้เลยว่าร้านนี้ใช้สมุนไพรกัญชาซึ่งสามารถผสมในอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดในร้านได้เลย
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายโดยที่หน่วยงานหรือที่เราดิวด้วยเนี่ยทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานที่สกลนคร
ครับ ครับผม
นะครับก็ได้อนุญาตครบทั้งสี่ใบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลูกวิจัยครอบครองแล้วก็จัดจำหน่าย
ครับผม ครับ อ่าครับผม
นะครับ
ทีนี้เหมือนผม เวลาผมเปิดร้านเนี่ย ผมสามารถนำใบนี้มาแปะอย่างเงี้ย แล้วให้ ให้ ให้ลูกค้ารู้ได้เลยใช่ไหมครับว่าได้รับมาตรฐานรับรองแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับโดยที่เราเนี่ยสบายใจได้เลยอ่ะสมมติว่าเราจะเปิดทำธุรกิจถูกไหมครับเปิดร้าน
ครับ ครับผม ครับ
สิ่งสิ่งที่ต้องกังวลคือหนึ่งเนื่องจากว่ากัญชาเนี่ยยังเป็นสินค้าที่ถูกควบคุมอยู่ถูกไหมครับแต่ประเด็นคือเราซื้อจากแหล่งที่ไหนที่มันถูกต้องและปลอดภัยอันนี้สำคัญมากมากเลย
ครับ ครับผมครับ ครับ
นะครับฉะนั้นถ้าเราเป็นสมาชิกกับทางบริษัทปุ๊บ
ครับ ครับ
เราจะสบายใจคุณฟิวจะสบายใจได้เลยว่าที่เนี่ยได้แหล่งจากการที่ถูกต้อง
ผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยชมอาจจะฟังแล้วอาจจะอ่ายังไม่ได้ใจความยังตามไม่ทันนะ
ครับ
มีมีเพจหรือมีอะไรให้ให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดลึกๆกว่านี้ไหมฮะมีไหมครับมีไหมครับ
อ๋อมีครับไม่ต้องห่วงฮะเวลาถ้าถ้าสนใจจริงๆแล้วติดต่อมาที่
ครับ ครับ
เจ เอส Natural ได้เลย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวทาง เจ เอส Natural จะแนะนำให้ให้ได้ว่าเราจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งสำคัญคือสบายใจได้ว่าพอเป็นสมาชิกกับทางบริษัทแล้วเนี่ยเรื่องกฎหมายสบายใจได้ครับแล้วเราสามารถเอาตรงนี้ไปใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม อันนี้หมายถึงว่าเรารับประกัน สาม ปีเหรอฮะแล้วตู้ต่อตู้ตลอดตลอดชีพ
รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ตลอดชีพเลยโอ้โห คุ้มมากครับท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆนะฮะ
ไม่พอนะครับ
ครับ
การที่เราเป็นอ่าสมมติว่าการที่เราเป็นอ่าเป็นตัวแทน
ครับ ครับ
หรือเราซื้อแฟรนไชส์เนี้ยหนึ่งเราไม่ใช่แค่เป็นแค่เป็นเจ้าของตู้อย่างเดียว
ครับผม
นะครับแต่เรามีสิทธิ์เป็น master franchise ได้ด้วย
ยังไงครับผมยังไงครับค่ะใช่ครับ
หมายความว่ายังไง วันนี้เกิดว่าคุณฟิล
ครับ
ซื้อแฟรนไชส์ของเรา
ครับ
คุณฟิลสามารถได้สิทธิ์ในการแนะนำแฟรนไชส์ต่อได้ด้วย
อ่าหมายถึงว่าพอผมซื้อไปแล้วแล้วผมไปแนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งซื้อผมก็จะได้ค่าเขาเรียกว่า
แนะนำด้วย
ค่าแนะนำ
ค่าการตลาด
ก็คือได้ได้เป็นทอดๆต่อกันไป
ถูกต้องครับ
โอ้โหใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับถึงจะคืนทุนนะครับ
อ๋อโอเคคืออย่างนี้
ครับ ครับผม
จริงๆใช้เวลาเวลาประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนก็คืนทุนแล้วครับอยู่ที่ทำเลเลย
สี่ถึงห้าเดือนเองเหรอครับ
ถูกต้องครับ
ทำไมมันถึงใช้ระยะเวลารวดเร็วขนาดนี้
เอ้าก็อย่างที่บอกว่าถ้า สี่ห้า เดือนคืนทุนไปหมายความว่าไงแสดงว่าเดือนหนึ่งเราได้ประมาณสักหมื่นเศษ
ครับผมอ่ะเรียกว่าวันนี้เป็นข้อมูลดีๆนะครับเรียกว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยเรียกว่าได้อาชีพเขาเรียกว่าต้องเป็นแบบว่าอาชีพหลักได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับพี่พิชัยมากๆเลยนะครับว่าสำหรับข้อมูลดีๆนะครับที่ให้กับเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ๆครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ